ส่องญาณสมาธิสองสายธรรม ตอนที่ 6 สมาธิ10ประการในอวตังสกสูตร มิติแห่งโพธิสัตว์และธรรมธาตุ เจริญพร ญาติโยมผู้มีจิตใฝ่ในปัญญาธรรม อวตังสกสูตร หรือที่รู้จักกันในชื่อ คันธวิยูโหสูตร เป็นพระสูตรสำคัญของมหายานในสายฮัวเยียนและเคกอน บรรยายถึงโลกทัศน์อันกว้างใหญ่ของพระพุทธเจ้าไวโรชนะ และความสัมพันธ์อันซับซ้อนในธรรมธาตุหรือจักรวาลธรรม ในบริบทนี้ สมาธิ10ประการที่ปรากฏ จึงมิได้เป็นเพียงสภาวะจิตสงบ หากแต่เป็นความสามารถหรือกำลังอันมหาศาลที่พระโพธิสัตว์ผู้ทรงบารมีสูงได้บำเพ็ญเพียรจนเข้าถึง เพื่อการตรัสรู้และโปรดสัตว์โลกอย่างไม่มีประมาณ สมาธิ10ประการในอวตังสกสูตรคืออะไร สมาธิเหล่านี้คือสมาธิภาวนาที่พระโพธิสัตว์บำเพ็ญจนเชี่ยวชาญ เพื่อเข้าใจธรรมชาติของธรรมะได้อย่างสมบูรณ์ และมีฤทธำนาจหรืออานุภาพในการกระทำต่างๆเพื่อประโยชน์สุขของสรรพสัตว์ เป็นการรวมเอาปัญญา สมาธิ และกรุณาเข้าไว้ด้วยกันอย่างกลมกลืน มีขอบเขตครอบคลุมทั้งจักรวาล ที่มาและจุดประสงค์ สมาธิ10ประการนี้ปรากฏในอวตังสกสูตร โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับการบำเพ็ญเพียรของพระโพธิสัตว์ และเป็นส่วนหนึ่งของทศภูมิ หรือภูมิ10ระดับของพระโพธิสัตว์ ที่แสดงถึงการก้าวหน้าทางธรรม จุดหมายหลักคือการเตรียมพร้อมของพระโพธิสัตว์ เพื่อบรรลุถึงโพธิจิต หรือพุทธภาวะอันสมบูรณ์ และมีพลังที่จะช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งมวลให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏ เป็นการบ่มเพาะกำลังใจและความสามารถเพื่อทำหน้าที่พระโพธิสัตว์ ใครคือผู้ที่สามารถเข้าถึงได้ สมาธิ10ประการนี้สงวนไว้สำหรับพระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญบารมีมายาวนาน และก้าวเข้าสู่ทศภูมิหรือภูมิธรรมขั้นสูงแล้ว ไม่ใช่สมาธิที่ผู้ปฏิบัติทั่วไปเข้าถึงได้ง่าย แต่เป็นเป้าหมายสูงสุดสำหรับพระโพธิสัตว์ แนวคิดของสมาธิ10ประการในอวตังสกสูตร นั้นชื่อและคำอธิบายอาจแตกต่างกันตามการแปล แต่แก่นแท้คล้ายกัน โดยมีดังนี้ 1. สมาธิแห่งปัญญาญาณที่ส่องสว่างสรรพสิ่ง การรู้แจ้งและเห็นแจ้งในธรรมชาติที่แท้จริงของทุกธรรม โดยไร้อุปสรรค เห็นทุกสิ่งเชื่อมโยงกัน 2. สมาธิแห่งการส่องแสดงธรรมชาติอันแท้จริงของสรรพสัตว์ การหยั่งรู้ธรรมชาติที่แท้จริงของสัตว์ทั้งหมด เข้าใจกรรม อัธยาศัย และศักยภาพในการตรัสรู้ เพื่อโปรดสัตว์ได้อย่างเหมาะสม นี่คือพลังแห่งมหากรุณา 3. สมาธิแห่งการเข้าถึงธรรมธาตุอันไม่มีขอบเขต การเข้าถึงและเข้าใจจักรวาลธรรม หรือความจริงสูงสุดอันไร้ขอบเขตว่าทุกสิ่งเชื่อมโยงกันอย่างไร้รอยต่อ 4. สมาธิแห่งการแสดงกายที่ไม่มีขอบเขตในทุกภพภูมิ การเนรมิตกายหรือปรากฏในรูปต่างๆได้อย่างไม่มีจำกัด เพื่อโปรดสัตว์ในทุกภพภูมิตามอัธยาศัย นี่คือพลังแห่งมหากรุณา 5. สมาธิแห่งการดำรงอยู่ในทุกกาลเวลา การเข้าถึงและเข้าใจกาลเวลาทั้งสาม อดีต ปัจจุบัน อนาคต ได้อย่างปราศจากขีดจำกัด และดำรงอยู่ในภาวะที่ก้าวคว้านกาลเวลา 6. สมาธิแห่งการสังเกตเห็นธรรมชาติอันลึกล้ำของธรรมะ การมองเห็นความลึกซึ้งและความสัมพันธ์อันซับซ้อนของธรรมทั้งหลาย โดยเฉพาะหลักปฏิจจสมุปบาทในระดับละเอียดอ่อนที่สุด 7. สมาธิแห่งการนำทางสรรพสัตว์ให้เข้าถึงสัจธรรม การแสดงธรรมและชี้แนวทาง เพื่อนำพาสรรพสัตว์ให้เข้าถึงความจริงสูงสุด และเดินบนเส้นทางแห่งการตรัสรู้ 8. สมาธิแห่งความรู้แจ้งในสรรพสิ่งอย่างปราศจากอุปสรรค ความรู้แจ้งที่ไม่มีสิ่งใดมาปิดกั้น สามารถเข้าถึงข้อมูลและความจริงเกี่ยวกับสรรพสิ่งได้อย่างสมบูรณ์ 9. สมาธิแห่งการดำรงอยู่ในความว่างเปล่าที่ไม่มีรูปแบบ การดำรงอยู่ในสภาวะแห่งความว่างเปล่า สุญญตาที่แท้จริง ซึ่งเป็นรากฐานของสรรพสิ่ง แต่เป็นความว่างเปล่าที่เต็มเปี่ยมด้วยศักยภาพพุทธะ 10. สมาธิแห่งการเข้าถึงพุทธภูมิโดยสมบูรณ์ สมาธิสูงสุด คือการบรรลุถึงพุทธภูมิอันสมบูรณ์ ด้วยโพธิญาณที่ไร้ขีดจำกัด และมหากรุณาเพื่อยังประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งมวล สมาธิ10ประการนี้ มีความสำคัญต่อการปฏิบัติของพระโพธิสัตว์ สะท้อนถึงมหาปณิธานของพระโพธิสัตว์ ที่จะบำเพ็ญเพียรอย่างยิ่งยวด เพื่อพัฒนาปัญญา สมาธิและบารมีให้ถึงขีดสุด มิใช่เพื่อการหลุดพ้นส่วนตนเท่านั้น แต่เพื่อเป็นผู้นำทางสรรพสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ด้วย เป็นสมาธิที่เต็มไปด้วยพลัง ความสามารถและมหากรุณา แตกต่างจากญาณในเถรวาทและสมาธิในเซนและวัชรยานบางสายที่เน้นประสบการณ์ส่วนตัว บัดนี้เราได้สำรวจทศพลญาณในเถรวาทและมหาสมาธิ10ในสายเซน วัชรยานและอวตังสกสูตรของมหายานแล้ว เราได้เห็นถึงความแตกต่างอันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละสาย ในตอนต่อไป เราจะเริ่มต้นเข้าสู่ส่วนที่3มหาการเปรียบเทียบ โดยจะนำองค์ความรู้ทั้งหมดมาทำการวิเคราะห์เปรียบเทียบในแง่ของแก่นแท้ที่เหมือนและต่าง เพื่อสร้างความเข้าใจอันแจ่มใจยิ่งขึ้น ซึ่งอาตมาภาพจะขอนำมาสาธยายในวาระถัดไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร